สวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีอีกครั้งค่ะสำหรับ อี พี ห้าสิบสี่ ในวันนี้นะคะ ช่างรันทำมีดแฝดเหรอคะสีเล่มเหมือนกันเลยเนี่ย ใบนะคะทรงใบนะคะจะต่างกันแค่ลักษณะของเขาแค่นั้นเนาะช่างนั้นเนาะ นี่ไม่สามารถตอบโต้กับดิฉันได้นะคะ เพราะว่าช่างวัดตวงอยู่ค่ะ ถ่ายกลับหัวก็ได้เห็นไหมช่างรัน เล่มนี้สวยมากสวยจัดเลยเนี่ย อ๋อดิฉันขอจองนะเล่มนี้
อืม
เล่มนี้เล่มนี้ดิฉันขอจองงานเงากระจกมามามาแสงสีกำลังดีมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับกับสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเป็นกาวติดมือ
ทำอะไรนี่ถูมือนี่ทำอะไร โอ้ย
นะครับงานสำหรับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ เป็นวัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ไม่เป็นสนิม มีดไว้สำหรับพกในกระเป๋า ป้องกันตัว ใช้ได้หมดทุกอย่างยกเว้น
ไปปิดพัดลมหน่อยสิ
ยกเว้นห้ามเสียบพุงตัวเอง
เสียบได้เสียบได้
ใช่ไหม <laughs>
จะทำฮาราคิรีไง
ยกเว้นห้ามเสียบพุงตัวเอง ที่เหลือทำได้หมดนะครับ
ดิฉันก็ว่าช่างรันทำไมเสียงเบา ที่แท้พัดลม
<laughs> ลมดัง
ค่ะ
ครับผม
บรรยายมาตั้งนานละอะบอกสเปคเลย
เล่ม เล่มนี้ ใบยาวอยู่ที่สามนิ้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะโชว์เอาวางที่นิ้วนิ้วมือฝ่ามือซิว่ามันขนาดไหนมันจะได้ว่าเดี๋ยวดูนะคะนี่มือช่างอรัญนะคะ
อ๋อ ไม่ใหญ่
ค่ะกำลังพอดีนะ
ครับ
เอาใส่กระเป๋าอะเนาะ
ไว้ในกระเป๋าได้
ค่ะ มาโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ใบยาวอยู่ที่สามนิ้ว
ค่ะ
ใบกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้ว สันหนาที่สี่มิลด้ามยาวอยู่ที่สามจุดสองนิ้ว เล่มที่หนึ่งนะครับ
พลิกด้านพลิกด้าน
อ๋อ อ่า
ไม่ทำงานนะคะวันนี้ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานหัวไม่
อะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
สมองไม่สั่ง
เออ
นะครับ โอเคไหมปิดท้ายด้วยเขาควายนะครับ
ค่ะราคาค่ะ
ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง
ค่ะ
ครับ
เล่มที่หนึ่งผ่านไป
พร้อมฝักนะครับฝักนี้สำหรับว่าไม่ใส่ที่เหน็บนะครับ เพราะว่าเอาใส่กระเป๋า
เออ ไม่ใส่ที่เหน็บเพราะว่ามันเกะกะ
เกะกะ
ค่ะ
ใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ
ทำนะคะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เออโอเคแนบเนียน
เล่มเนียนนะครับเล่มที่สองต่อไป
ค่ะ บางสลิม
เท่ากันครับ
ค่ะไม่บอกสเปคเหรอ
ใบยาวอยู่ที่สามนิ้วใบกว้างหนึ่งจุดเอ้ยหนึ่งนิ้วสันหนาสี่มิลด้ามยาว สามจุดสอง นิ้วนะครับเล่มที่สอง เท่า
ต่างกันที่เขาเนี่ยแหละนะคะ
ต่างกันที่เขาครับต่างกันที่เขา
ไม่ใช่เรานะคะแล้วแต่ชอบอะเนาะ
แล้วแต่ชอบ
ค่ะ
อันนี้จะออกอ่า
ขยับมาหน่อยขยับมา
ขาวขาวเขียวมรกต
ขยับออกมาขยับมามันไม่เห็นเรื่องเรื่อง
จะออก จะออกเขียวมรกตนิดหน่อยนะฮะเล่มนี้เขา
อ่านี่ค่ะเอ้ยนี่ชัดละค่ะชัดละค่ะ
อ่า
ไม่งั้นไม่เห็นเขา
อ่า
เห็นแต่เรา
เห็นแต่เรา
ค่ะเอาหมุนช้าๆเอ้ยชัดละค่ะชัดละค่ะ
อ่า
ราคาไม่เท่ากันนะคะราคา
ราคาเท่ากันครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมฝัก
มีซองเหมือนกัน
อ่า
ค่ะโอเค เล่มที่สองพันไป
เล่มที่สอง
ค่ะ
เล่มที่สาม
ค่ะแม่ไปไวจริงๆวันนี้ดีมากค่ะ
เล่มที่สามครับเท่ากันครับใบยาว สามจุดห้า ใบกว้างหนึ่งนิ้ว สันหนาสี่มิล ด้ามเล่มนี้ด้ามยาว สามจุดสาม นะครับ
หมุนค่ะหมุนค่ะ
หมุน
เออ ดิฉันกลัวตกใส่เท้าแค่นั้นน่ะมันเล็ก
<laughs> ครับ
เล็กกระทัดรัดเหมาะมือ ราคาก็เท่ากันนะคะ
เท่ากันครับ
สีเล่มนี่ราคาเท่ากัน
มีสี่เล่ม
นี่เล่มที่สามอยู่นะคะ
เล่มที่สามนะครับ
เหล็กเอกเหล็กอะไรนะฮะเอ็น
เอ็น หกเก้าห้า
หกเก้าห้าค่ะ
ไม่เป็นสนิม
ค่ะ
รับประกันไม่เป็นสนิม
แต่ถ้าแช่น้ำตัวใครตัวมันนะคะ
แต่เล่มที่สี่ก็จะสวยหน่อยนึง
เออมันตรงโค้งมันโค้งสำหรับท่านที่ไหนที่ชอบโค้ง
อ่าเล่มที่สี่เนี่ย สำหรับคนท่านชอบที่ว่าด้ามมันโค้งๆใบเท่ากันครับ
แต่ใบเท่ากันหมดแล้วนะคะ ทรงใบก็เหมือนกัน
ใบสามนิ้วใบกว้างหนึ่งนิ้วสันสี่มิล แต่เล่มนี้ด้ามจะโค้งลงมายาวจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว
ค่ะหมุนค่ะหมุนค่ะ
อ่า
อ่า
ผมว่าเล่มนี้ออกก่อนมา
ดิฉันชอบตรงๆดิฉันไม่ชอบโค้งๆแล้วแต่ชอบแต่เวลาจับบางท่าน
อ่า อ่ามีคนมีคนชอบไม่เหมือนกัน อ่าจับโค้ง
ท่านผู้หญิงอะนะ
จับโค้งสวยจับโค้งได้ดี
ใช่มันจะล็อกนิ้วค่ะ
รับรับนิ้วได้ดี
ค่ะ เหมาหมดดีกว่าค่ะเหมาหมดดีกว่า
เท่ากันครับ สาม สามพันสามพัน <laughs> ไม่ใช่พันห้าห้าสิบ
พันห้า ห้าสิบอืม เพราะว่าเหมาหมดช่างอะไรคิดเลขไม่เป็นเลย
<laughs>
อืม
อ่ะของฝักนะครับ
อ่ะเรียบร้อยจ้ะ
มาเล่มต่อไป
มาไฮไลท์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 
เงากระจก
ไฮไลท์ไฮไลท์
เป็นงานเงากระจกนะครับ
สามพันห้าไม่ขายดิฉันจะจัดนาทีทอง
<laughs>
สามพันห้าไม่ขาย ดิฉันขายอยู่สองพันห้า อ่าลดให้พันหนึ่ง
อ่า เหล็ก เอ็น หกเก้าห้าเช่นเดียวกัน
บรรยายไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลยเมียฉันลดราคาฉันฉันฉันไปไม่เป็นฉันบอกไม่ถูกเพราะเขา
สาม
เขาเป็นเขาเกรดนะครับเล่มนี้เป็นเขาเกรด
ค่ะ
A นะครับ
แล้วก็การขัด
เขาตันเป็นเขาตัน
ขัดขาวนะคะ วิ่งเลยเงากระจก
งานขัดขาวขัดเงานะครับ
แต่ดิฉันจะจัดนาทีทองให้ค่ะสามพันห้าไม่ขายขายสองพันห้าค่ะได้เล่มนี้ไปนี่ท่านนี้วันนี้เป็นนาทีทองก็แล้วกันนะคะเพราะเป็นเดือนใหม่ไงช่างรัน
ใบยาว เอาเหรอ
อืมจัดนาทีทอง
ใบยาวอยู่ที่ อ่าห้านิ้ว
บอกสเปคไม่ถูกแล้วค่ะ
ใบกว้างใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ
อืม
ด้ามยาวอยู่ที่ห้านิ้ว
อืม
อ่าสันหนาที่สี่มิล
ค่ะ ค่ะด้ามยาวห้านิ้ว
ห้านิ้ว
ค่ะ
ครับ
เอ็น หกเก้าห้าเหมือนกัน
เอ็นหกเก้าห้า เช่นเดียวกันครับเล่มนี้เป็น
สามพันห้าก็ไม่ขาย
สามห้าไม่ขาย
จัดนาทีทอง ขายอยู่สองพันห้า
สองพันห้า
ค่ะ ทำหน้าเออเลยค่ะ
โอ้โหคุณรู้ไหมว่ากว่าจะขัดขาวจนเป็นกระจกนี้ได้เนี่ย
ดิฉันเข้าใจค่ะแต่ว่าเดือนนี้เรายังไม่ได้จัดนาทีทอง
แขนแขนจะหลุดแล้วนะเนี่ย
นาทีทองดิฉันเนี่ยจะจัดเดือนละครั้งแต่ว่าแล้วแต่จังหวะ
ส่วนมากงานเงากระจกผมจะใช้เขาเกรด
ดิฉัน
A นะครับ เนื้อตัน
มันจะสวยเนาะมันจะวิ่งไปด้วยกันทั้งเล่มนะ
มันจะสวยงานมันจะเขาคนละอย่างกันเลย
ขั้นไหนได้เล่มนี้นะคะรีบนะคะรีบนะคะเดี๋ยวจะลงแล้วแล้วก็ลงผิดเวลาด้วยนะก็คือท่านไหนที่ติดตามเราไว้ดีๆอ่ะอ่าก็จะได้ของดีอ่ะ
อ่าฮะ ของฝักนะครับของฝักเพราะว่าฝักฝักนี้จะมีที่เหน็บอันนี้สำหรับมีดเหน็บเอวได้นะครับ
ค่ะ มาเรียบร้อย อ่า ลดไปตั้งหนึ่งพันเลยนะมา
ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ได้ก็ดีครับ แล้วก็ที่แน่ๆนะครับกดโทรมาก่อน
โทรมาซื้อเลยค่ะ
โทรมาก่อนนะครับสวัสดีครับ